สวัสดีค่ะพี่ป้อมเชิญเลยค่ะ เชิญเลยนะคะ เชิญได้เลยนะคะ Hello everyone, I am Charlotte Rose Master ธิดารัตน์วันพลทอง from Atomy Thailand. Welcome to ขอนแก่น Top Center. วันนี้มันให้แอนแนะนำสินค้าตัวไหนเห็นพี่ป้อมบอกว่าอยากดูแลเรื่องของผิวหน้าของผู้ชายใช่ปะ
ใช่ใช่ รู้สึกว่าหน้าตาจะเหี่ยวเอ้ยผิวจะย่นเอ้ยหนังตีนกาจะขึ้นเยอะละ
ตัวเนี้ยไม่ต้องกังวลเลยนะ ตัวแรกที่บอกเลยว่ามันเนี่ยก็บอกเลยว่าอ่ะพี่ป้อมจับดูก่อน จับดูเขย่าขวดนะ เดี๋ยวจะให้ดมว่ามันกลิ่นอะไรนะคะ ก็ลองที่หลังมือก่อนนะคะอ่าลองดม กลิ่นมันจะเป็นกลิ่นละมุนอ่อนๆ เป็นกลิ่นของดอกซ่อนกลิ่นนะที่พี่ป้อมลองลอง test แล้วตบดูนะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าเป็นตัวเปิดผิวหน้าของเราให้กระจ่างสว่างใสมากยิ่งขึ้น เพราะว่าตัวนี้ถ้าเปิดปรับสภาพผิวหน้าของเรานะคะ มันจะทำให้สกินแคร์ตัวอื่นของตัวเซต Absolute เนี่ยมันเข้าถึงผิวเราได้มากขึ้น อย่างที่บอกพี่มันเป็นระดับเซลล์ active อะมันระดับ
ซึมลงเนาะ
เซลล์ผิวเลย ซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวน้ำตบที่เปิดผิวหน้าของเรานะคะ ใช้เซตนี้ด้วยหรือเปล่า เพราะเซตนี้บอกเลยว่าเป็นเซตทำความสะอาดผิวหน้าของ Atomy ที่บอกเลยว่าทุกคนต้องใช้ เออ
อืมครับ
Thai people are generally friendly and easy to get along with. Most Thai people think that the light-hearted, friendly and not too formal and love freedom to live. They appreciate the variety products that used to their daily lives. They prefer good quality of products and especially quick results. The first one, acne problems caused by Thailand's weather condition and dust, smoke, and a lack of deep cleaning. Second, dry and dehydrating skin as a result of working in air-conditioned room for a long time in a day. And the last one is melasma caused by overexposure to sunlight due to Thailand's geography and weather. First one is cleansing foam. Next one is ampoule, sunscreen, and absolute set.
สี่ขั้นตอนกันนะคะ เพื่อใบหน้าเปล่งปลั่งเหมือนสาวและหนุ่มเกาหลีกันนั่นเองนะคะ ก็สี่ขั้นตอนไม่ยากค่ะ
ห้าจุดนะคะ
ค่ะ เกลี่ยให้ทั่วใบหน้านะคะ อาจจะต้องเว้นรอบดวงตาแล้วก็ริมฝีปากนิดนึงนะคะ
ลงหน้าผาก
ค่ะ คอเคอก็ลงไปนะคะ บางทีถ้าลงแบบปลายคางได้ก็ลงได้เลยนะคะ นี่นะ แล้วก็บีบใส่แล้วเราก็ตีให้เกิดฟองโฟมละเอียดนะคะ นุ่มนิ่มนุ่มนิ่มแบบนี้นะคะ อ่านักเรียนเก่ง นี่ค่ะ เราก็จะได้ฟองโฟมละเอียดแบบนี้นั่นเองนะคะ เป็นเหมือนวิปปิ้งครีมเคล็ดลับนะ ยิ่งฟองยิ่งละเอียดมันยิ่งแบบซึมลงสู่รูขุมขนเราได้อย่างล้ำลึกนั่นเองนะคะ ใช้แค่นิดเดียวเนี่ยได้ตั้งหลายหน้าเห็นไหมคะริ้วรอยสิวก็สามารถใช้ตัวนี้ในช่วยในเรื่องของการลดนะคะ ความหมองคล้ำได้นะคะ ก็ทาให้ทั่วหน้าเหมือนก็ขั้นตอนนี้เหมือนกันก็คือถ้าใครผิวแห้งสังเกตได้ว่ามันจะดูด ตัวเนื้อครีมเนื้ออะไรอย่างเงี้ยเนื้อเจลลงนั่นเรียกมันว่ามาร์กอัญมณี เพราะมันมีส่วนผสมของ amethyst และผงหยกนั่นเองนะคะ ตัวนี้ เรา จะบีบในหลังมือก็ได้ในอุ้งมือเราก็ได้ หรือถ้าใครถนัดก็บีบออกจากมือแล้วก็ ทาเลยนะคะ เวลาเกลี่ยเกลี่ยไปทางเดียวกันอ่าถ้าเราเกลี่ยวนๆไปหรือกลับไปกลับมามันจะไม่มาร์กจะไม่เนียนนะคะ แล้วมันก็จะก่อให้เกิดความไม่สม่ำเสมอนั่นเอง ระหว่างมาร์กนี้จะฟังซูมหรือฟังคลิป วี โอ ดี ของ Atomy เข้า Channel ฟังคลิปก็ได้นะ ระหว่างรอมาร์กแห้งนะคะ
อันนี้คือหัวใจสำคัญว่าวันนี้เราเดินเข้ามาทำ Atomy We have activities for Monday to Sunday, all offline and online schedule. About offline program, we have facial spa class on Monday and Saturday. And also, we have business know-how session on Wednesday, talking about content writing on for Facebook or editing video for TikTok that member can use on their social media. And the online program, we have two sections. One is product and another is business know-how and Atomy vision. On Monday, the program called Atomy Product Lover provide product information, how to use, and sharing session. On Tuesday, E C M Sanjon is the activity that collaboration among various education centers to gain other teams' perspective and share their own experience after use the product. Do Atomy business, sharing their life scenario and listen to Atomy vision from education center leader, and also success key from success people. On Wednesday, we have morning meeting with my global team and Korea sponsor. And in evenings, we have meeting with my team how to be auto sales master. On Thursday, attend online one-day seminar with my team. On Friday, we have Zoom meeting Why I Join and Why Atomy session. The purpose is to share experience in designing to be successful in Atomy and team members' experience of how it is like to work with Atomy.
And Sunday, and on Sunday is Road to Success session from Star Master Jaturong Kerdrat. That is all our education center program.
คือเป็นเหมือนกับว่า product lover เฉยๆ แล้วก็ใช้ใช้แล้วก็แชร์
อืม
Sales Master จรุนพุทธโกครับทำธุรกิจ Atomy มา สาม ปีแล้ว ได้ออกมาทำ full time เดือนนี้เป็นเดือนที่ สาม ครับ ตอนที่รู้จักกับ Atomy ครั้งแรกก็คือเพื่อนมาแนะนำให้ได้ทดลองใช้สินค้าชุดเปิดใจครับ เป็นชุด four set ตอนนั้นคือเราใช้แล้วเรารู้สึกประทับใจ แล้วก็มีการแนะนำให้เข้างาน โอ ดี เอส ตอนที่เข้างานสัมมนาครับ เรารู้สึกเราเชื่อว่า Atomy เป็นเครื่องมือที่จะพาเราไปสู่ความสำเร็จตรงนั้นได้ครับ
สวัสดีครับ ผม Diamond Master ไพศาลภาษีครับ รู้จัก Atomy มา สี่ ปีครับ จากเจ้านายที่ผมในบริษัทที่ทำงานด้วยครับ ผมรู้ครับว่า Atomy คือธุรกิจเครือข่ายตั้งแต่ทีแรกครับ ก็เลยได้แค่ใช้สินค้ามา ใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ปีครับในการใช้สินค้า สินค้าดีครับ แต่พอผ่านมาครับก็เลยสงสัยว่าเพื่อนๆที่ออฟฟิศครับเขาไปงาน Success Academy กัน ผมก็เลยสงสัยก็เลยขออาสาตัวเองครับเข้าไปในงาน Success Academy ด้วย พอเข้าไปในงาน Success Academy ผมรับรู้ถึงความอบอุ่นในการทำธุรกิจ ซึ่งมันเป็นโอกาสที่เราสามารถที่จะสำเร็จกับธุรกิจ Atomy ได้ ผมก็เลยได้ศึกษาธุรกิจ Atomy ครับต่อเนื่องหลังจากจบงาน Success Academy ครั้งนั้นทำให้ผมได้เห็นถึงโอกาสที่จะมีรายได้มากกว่าปกติจากปัจจุบันได้ครับ
Most direct sale business require membership fee, maintain the sale target every month, and close the package selling. That's why Thai consumer reject any recommendation and become bored with direct sale people. On the other hand, Atomy consumer are satisfied in terms of quality and rewrite the history of direct sale. It all started with a recommendation from my father, who was also recommended by a friend. Atomy had not yet been official launched at the time. I only knew that it's a direct sale business, but I don't think much of it. So, with my father's belief, he assisted me to study and get to understand this business. He concluded that Atomy is the life business, a tool that will assist everyone in living better life. However, there was one sentence that raised the question of whether or not it is true. That sentence was, Atomy rewrites history of direct sale. So I decided to prove that Atomy is real business. I had to know that I attended in Success Academy event in Korea. From that day to the present, there is never a day when I don't think about Atomy. And this is the beginning of how I get involved with Atomy.
I all started from my dislike, being received and become happy working every day with Atomy.